ตำรวจไซเบอร์จับหญิงคนสนิทอดีตบิ๊กตำรวจลักลอบนำข้อสอบคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยดังมาให้อดีตนายพลตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1 บกสอท.1 ได้จับกุมนางขนิษฐาหรือนิด สงวนนามสกุล ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ลงวันที่ 22 เมษายน 2568 ในข้อหาร่วมกันเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่นในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นโดยสามารถจับกุมได้ที่บ้านพักย่านบางบอนกรุงเทพเมื่อคืนที่ผ่านมานางขนิษฐาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบนำข้อสอบของคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกไปให้บุคคลอื่นทำข้อสอบแทนก่อนจะส่งให้อดีตนายพลตำรวจระดับสูงรายหนึ่งคัดลอกเพื่อนำไปใช้ในการสอบของตัวเองโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงกลางปี 2566 การจับกุมครั้งนี้เป็นผลมาจากการสืบสวนของชุดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ PCT ซึ่งได้ตรวจสอบข้อมูลจากโทรศัพท์ของอดีตรองคริตอดีตตำรวจคนสนิทของอดีตนายพลซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ต้องหาในคดีเว็บพนันออนไลน์และพบเอกสารเกี่ยวข้องกับข้อสอบคณะนิติศาสตร์ดังกล่าวจึงประสานบกสอท.1 รวบรวมพยานหลักฐานและขออนุมัติหมายจับจากการสืบสวนพบว่าอดีตนายพลตำรวจและนางขนิษฐารู้จักกันมาก่อนจากการศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งและในช่วงปี 2566 ขณะที่อดีตนายพลตำรวจกำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิติศาสตร์จุฬาซึ่งตรงกับช่วงเวลาสอบนางขนิษฐาแม้จะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับคณะดังกล่าวแต่สามารถเข้าไปยังพื้นที่ของมหาวิทยาลัยและตีสนิทกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการจัดสอบได้จนนำมาซึ่งการลักลอบนำข้อสอบออกไปเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาส่งบกสอท.1 เพื่อสอบปากคำโดยมีทนายความร่วมรับฟังการสอบสวนทั้งนี้อยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมในขบวนการดังกล่าว